สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมา รีวิวนะครับ วิธีการใช้งานของรุ่น SW36 นะครับ ก็เป็นรุ่นที่กันน้ำได้ดีที่สุดตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ทางร้านลองเอาไป test แช่น้ำดูแล้วก็ผ่านนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ก็ไม่แนะนำให้ไปทำเองนะครับผม ตัวนี้ก็เวลาเราใช้งานปกติก็คือสบายใจได้ แต่ว่าถ้า ไปแช่แล้วเกิดน้ำเข้าลำโพงอุดตันไม่ได้ยินเสียงปลายสายอะไรเงี้ย มันก็จะไม่ได้อยู่ในประกันเหมือนกันนะครับผม ก็แช่เพื่อให้เราสบายใจว่ามาตรฐานกันน้ำที่มันกำหนดมาเนี่ย มันใช้ได้จริงแค่นั้นเองนะครับผม ก็วิธีการขั้นแรกนะครับ เชื่อมต่อนะครับ ก็ไปที่แอปก่อนนะครับ จะ โหลดแอปมันก่อน แอปก็ดาวน์โหลดจากตัว Play Store ได้เลยนะครับ ตัวแอปชื่อว่า M Active นะครับ เราก็ในคู่มือก็จะมีนะครับ ดูเป็นภาษาอังกฤษนี่นะฮะแอปตัวนี้นะครับ โลโก้ตัวนี้ ชื่อ M Active ก็มาใน Play Store แล้วพิมพ์ว่า M Active ได้เลยครับ M A C T I V E นี่ฮะ แล้วก็มาเลือกตัวแอปที่มีโลโก้เหมือนกันนะครับ กด ติดตั้งเลยครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ระหว่างติดตั้งก็มาต่อตัว บลูทูธได้นะครับ วิธีต่อบลูทูธก็ ลากจากล่างขึ้นบนนะครับ จะเขียนว่า please connect your phone นะครับ ก็ก่อนมาเปิดที่บลูทูธก่อนนะครับ เปิดบลูทูธไว้ด้วยนะครับ เข้ามาดูตรงกดค้างไว้เลยนะครับ โอเค ก็พอพอนะพอเปิดบลูทูธที่มือถือเสร็จนะครับ เปิดมาที่หน้าบลูทูธนะครับ พอขึ้น อยู่หน้าหลักนะครับ หน้ามือ SmartWatch หลักก็ลากจากล่างขึ้นบนนะครับ Please connect your phone ก็กด connect เลยนะครับ ผมด้านซ้ายฮะ แล้วก็กด search device นะครับ แล้วก็เลือกโทรศัพท์รุ่นของเรานะครับ เลือกที่เป็นโทรศัพท์นะครับ โอเค ก็จะขึ้น pairing เราจะไปเด้งที่ตัวนี้นะครับ ว่าจะจับคู่บลูทูธไหมก็ตกลงไป โอเค ก็เป็นเชื่อมต่อสำหรับการโทรแล้ว ฟังก์ชันนี้สำหรับการใช้งานโทรการโทรศัพท์นะครับ อนุญาตให้เข้ารายชื่อได้ครับ ตัวนี้สามารถรับสายคุยสายได้นะครับผม แต่ถ้าเราไม่เปิดตัวนี้เนี่ย มันจะไม่สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้ เราต้องมาเปิดตัว Bluetooth Audio ก่อนนะครับเนี่ย มีการโทรเสียงนะครับ ตัวนี้เสียงก็เวลาฟังเพลงก็เสียงจะสามารถออกที่ SmartWatch ได้ แต่ถ้าเราปิดไปก็มันก็จะไปออกที่มือถือนะครับ การโทรก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเรากดปิดเนี่ย การคุยสายก็จะไปอยู่ที่มือถือนะครับ ถ้าเปิดก็จะมาคุยที่นี่นะครับ ที่นาฬิกานะครับ โอเค ตัว Audio ต่อเรียบร้อย ต่อไปเรามาดูที่แอปนะครับ ก็เข้าแอป M Active นะครับ แล้วก็อนุญาตให้หมดนะครับอนุญาตอนุญาต ตกลงนะครับ แล้วก็มาเปิดการแจ้งเตือนของแอปนะครับ mActive นะครับอนุญาต เสร็จปุ๊บ เชื่อมต่อนะครับ มาที่หน้าอุปกรณ์เครื่องนะครับ ล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเพิ่มอุปกรณ์ครับผม เลือก Watch หก นะครับ เสร็จแล้วเชื่อมต่อแล้วนะครับ พอเชื่อมต่อแล้วก็ทดสอบการเชื่อมต่อโดยการกดค้นหานาฬิกาข้อมือ โอเค มันก็จะมาดังที่นี่แล้วนะครับ กดโอเคนะครับ อันนี้ถือว่าเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อย มาดูที่หน้าแอปนะครับ ก็จะมีหน้า Home นะครับ หน้านี้จะเป็นการสรุปนะครับว่าวันนี้เดินไปกี่ก้าวแล้ว เป้าหมายตั้งไว้เท่านี้นะครับ กี่กิโล กี่แคล คำนวณให้เสร็จนะครับ heart rate อะไรทุกอย่างอยู่ตรงนี้นะครับผม หน้าที่สองเป็นหน้ากิจกรรมก็คือจับ จี พี เอส ในการเดินนะครับผม กดว่ามันจะคำนวณระยะทางให้เรานะครับ หน้าที่สามเป็นอุปกรณ์เครื่องนะครับ ก็แสดงสถานะนะครับ ว่าเชื่อมต่ออยู่นะครับ อันนี้ก็ค้นหานาฬิกาเมื่อกี้ แล้วก็อันนี้การแจ้งเตือนคือเปิดว่าเราต้องการให้แอปอะไรแจ้งเตือนที่ตัวนาฬิกามั่งนะครับ แล้วก็มาเลือกเปิดปิดได้นะครับ อันนี้ก็เป็นโทรแจ้งเตือนนะครับ เอส เอ็ม เอส นะครับ ก็มีแอปอื่นๆอีกนะครับ ก็ลองเลือกดู ถ้าอยากให้แจ้งเตือนก็เปิด ไลน์ อย่างนี้ก็เปิดได้นะครับ ต่อไปก็หน้าฉันนะครับ หน้าฉันก็จะมี ข้อมูลส่วนตัวที่เราตั้งไว้นะครับ ส่วนสูง น้ำหนัก เป้าหมายในการเดินนะครับ อันนี้มาเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ ตั้งค่าตรงนี้ได้หมด ข้อมูลส่วนตัว ก็ตั้งเป้าหมาย อันนี้ก็ตั้งว่าจะเดินวันหนึ่งจะเดินเท่าไหร่ อันนี้ก็เกี่ยวกับตัวแอปนะครับผม ก็ตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับ ไม่มีฟังก์ชันเยอะนะครับ ใช้งานง่าย กดอะไรง่ายๆ โอเค ต่อมาดูที่ตัวนาฬิกาต่อนะครับ ก็ Watch Face มีเปลี่ยนได้ตรงนี้เท่านั้นนะครับ ก็เปลี่ยนง่ายๆนะครับ กดค้างไว้นะครับ แล้วก็เลือก ว่าเราชอบอันไหนนะครับ มีอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณ เจ็ด Watch Face นะครับ โอเค ลองดู ต่อไป ที่นาฬิกาก็เมนูแรกเป็น shortcut นะครับ ลากจากบนลงล่างนะครับ เมนูแรกเป็นตัวสถานะการเชื่อมต่อนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้คือเชื่อมต่ออยู่นะครับ แต่ถ้าขึ้นแบบสีเทาๆจางๆ แล้วมีขีดแสดงว่าไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ นี่เกี่ยวกับตัวเครื่องนะครับ อันนี้แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็อันนี้ <coughs> นาฬิกาปลุกครับ อันนี้ตัว คิว อาร์ โหลดแอป แล้วก็อันนี้รูปแบบเมนูนะครับ รูปแบบเมนูมีสองแบบนะครับ มีแบบ นี้นะครับ เป็นบอลลูนอย่างนี้นะครับ กับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นเก้าช่องนะครับ ผมลองเปลี่ยนเป็นเก้าช่อง เก้าช่องก็จะเป็นแบบนี้ครับ โอเค ก็เมนูถัดไปก็จากซ้ายไปขวานะครับ ซ้ายไปขวาก็ เป็นโหมดออกกำลังกายนะครับ ก็มีเยอะอยู่นะครับ ใช้งานง่ายนะครับตัวนี้ แล้วก็ด้านบนมีเวลาบอกนะครับ ต่อไปเป็น จากล่างขึ้นบนนะครับ เป็นการแจ้งเตือนต่างๆนะครับ มาอ่านย้อนหลังได้ตรงนี้นะครับ ถ้ามีไลน์มีอะไรเราเปิดไว้ เอส เอ็ม เอส จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็วิธีเข้าหน้าเมนูก็ขวาไปซ้ายครับผม โอเค ก็จะมาอยู่หน้าเมนูแล้ว เมนูก็ไล่ไปเลยนะครับ ก็จะมีอันนี้เป็นบันทึกการนอนหลับนะครับผม ต่อไปเป็นการวัด heart rate นะครับ กดเข้าไปก็ ตัว heart rate ก็จะทำงานนะครับ อันนี้เป็นโหมดออกกำลังกายในหน้าเมื่อกี้นะครับ อันนี้เป็น คิว อาร์ โหลดแอปครับผม อันนี้เป็นสรุป การเดินนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัววัด อุณหภูมิร่างกายนะครับ อันนี้จะพิเศษหน่อย ก็มีบางรุ่นเท่านั้นนะครับ ที่สามารถวัดอุณหภูมิได้ ก็ผมเทสแล้วก็ใกล้เคียงนะครับ ถือว่าใช้งานได้โอเค อันนี้เป็น blood pressure นะครับ ความดันเลือด สำหรับความดันเลือด ออกซิเจนในเลือดพวกนี้นะครับ จะใช้ทางการแพทย์ไม่ได้นะครับ ก็เป็นวัดคร่าวๆนะครับ ผลที่ได้ออกมาจะไม่ไม่ได้ชัวร์มากนะครับ อันนี้เป็นนาฬิกาปลุกนะครับ ปฏิทิน ต่อไปก็เป็นการ control เพลงในมือถือนะครับ ก็มันจะลิงก์กับตัว แอปเล่นเพลงที่อยู่ในนี้นะครับเนี่ยตอนตอนนี้ผมใช้ YouTube Music อยู่มันก็พอกดปุ๊บมันก็จะ เล่นเลย ก็กดข้ามเพลงได้นะครับ ก็เพิ่มเสียงลดเสียง เสียงดังที่ตัว นาฬิกานะครับ แต่ถ้า เราไปปิดตัว Audio เมื่อกี้ก็จะไปดังที่ตัว มือถือนะครับ หรือให้มันไปดังที่ตัว หูฟังบลูทูธเราก็ไปเปิด เราก็ไปปิดตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปเปิดตัวหูฟังบลูทูธก็ได้นะครับผม ต่อไปก็ นี่เป็นชัตเตอร์กล้องนะครับ ก็คือรีโมท ชัตเตอร์ไปที่ตัว มือถือนะครับ ใช้แทนรีโมทชัตเตอร์ได้นะครับ อันนี้เป็น จับเวลาครับผม เครื่องคิดเลข อันนี้เป็น motion ก็คือ การเคลื่อนไหวนะครับ ก็จะมีให้เลือกว่า ให้สะบัดข้อมือเพื่อ เพื่อปิดเสียงเวลาเสียงเรียกเข้ามานะครับ ให้สะบัดข้อมือ หรือว่าสะบัดสะบัดข้อมือเพื่อ ปิด การแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ wake wake up gesture ก็คืออันนี้ยกข้อมือแล้วจอติดนะครับ เปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค เปิดไป แล้วก็อันนี้เขย่าเพื่อรับโทรศัพท์นะครับ อันสุดท้ายเปิดได้ปิดได้ อันนี้เป็นภาษานะครับ ภาษาก็จะซิงค์อัตโนมัติที่จากตัว มือถือนะครับ แต่ถ้าต้องการเลือกเองเราก็มาปิดซิงค์ได้นะครับ พอปิดซิงค์แล้วเราก็มาเลือกได้เลยครับ ว่าเราต้องการภาษาอะไร ก็มีหลายภาษานะครับ แต่ว่าจะไม่ใช่เมนูภาษาไทยนะครับตัวนี้ มีอังกฤษ โอเค ก็คือตัว SmartWatch เป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับ แต่ตัวแอปมีเมนูภาษาไทยนะครับ ต่อไปก็หน้า Setting นะครับ ตัวนี้เป็นศูนย์รวม Setting ทั้งหมดนะครับ ก็จะมี Bluetooth Setting อันนี้ก็คือเปิด ไว้เปิดปิด Bluetooth นะครับ ไล่ไปเร็วๆเลยแล้วกัน อันนี้เป็นเซตนาฬิกานะครับ ต่อท้ายก็เป็นอันนี้เป็น Watch Face ครับ แล้วก็ Time Sync ก็อันนี้คือ sync เวลาจากนาฬิกานะครับ ถ้าเราปิดเราก็มาสามารถตั้งเวลาวันที่แยกได้นะครับ อันนี้ก็คือให้หน้าจอติด เวลา มีการแจ้งเตือนเข้ามาก็คือให้หน้าจอติดขึ้นมานะครับ เปิดปิดได้ อันนี้เสียงนะครับ ก็มีให้เลือกว่าจะเสียงอย่างเดียวนะครับ สั่นอย่างเดียว สั่นพร้อมเสียงอะไรปรับตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็สั่นก่อนแล้วค่อยเสียง หรือว่าปิดหมดเลยก็ได้ ก็ริงโทนเลือกได้นะครับ notification อันนี้เสียงการแจ้งเตือนก็มีให้เลือกนะครับ เลือกได้ หลายเสียงอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้ volume นะครับ ปรับความดัง Display อันนี้เป็นความสว่างหน้าจอครับ แล้วก็ระยะเวลาในการหน้าจอติด อันนี้ Reset ก็คือการตั้งค่าเป็น โรงงานนะครับ ก็ถ้าการแจ้งเตือนอะไรหรือว่าอุปกรณ์ค้าง ไม่ค่อยเสถียรใช้ไปนานๆ แล้วมันอืดหนืดหนืดเนี่ยกดตรงนี้ได้เลยนะครับ มารีเซ็ตมันก็จะ ลื่นขึ้นนะครับ เหมือนตั้งค่าโรงงาน แล้วก็อันนี้เกี่ยวกับตัวนาฬิกาครับ ต่อไปอันนี้ เป็นอันนี้เป็นแจ้งเตือนนะครับ อันนี้กด test ที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็อันนี้แจ้งเตือนนั่งนาน ต่อไปหน้าต่อไปก็อันนี้เป็น Contact นะครับ Phone Contact ที่เชื่อมมาจากตัว มือถือนะครับ แต่ก็ต้องเปิดในหน้าบลูทูธเมื่อกี้นะครับ ให้เชื่อม Contact อันนี้หน้ากดโทรเข้าโทรออกนะครับ อันนี้กดโทรออก แล้วก็อันนี้เป็น Miss Call ครับ Call Log นี้ อันนี้หน้า เอส เอ็ม เอส นะครับผม ต้องเปิดในหน้าบลูทูธด้วยนะครับ Message อันนี้ก็คือหน้าศูนย์รวม Message นะครับ ไม่ใช่ เอ็น เอส เอ็น นะครับ อันนี้จะเป็น Message ที่เด้งใน แอปที่เราเปิดไว้พวก ไลน์ พวก Facebook อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น Bluetooth Audio นะครับ นี่นับข้าว อันนี้รูปแบบเมนูนะครับ แล้วก็อันนี้ค้นหา ตัวโทรศัพท์ สั่นด้วยนะครับ โอเค stop โอเค หมดแล้วครับใน ตัว นาฬิกา โอเค ก็เดี๋ยวเราลอง โทรดูดีกว่านะครับ
สิบเอ็ดจุดสอง สวัสดีค่ะ ขณะนี้นอกเวลาให้บริการ
เนี่ยเสียงจะมาดังที่ตัวนาฬิกานะครับผม
กรุณาใช้บริการได้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาของทุกวัน
กดโทรจากตรงนี้ได้เลยนะครับผม
ขอบพระคุณค่ะ Eleven
โอเค ส่วนตัวนาฬิกามีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ ครับ ก็มาต่อที่เมนูเมื่อกี้ใช้ไม่ได้นะครับ ก็ลอง test ดูแล้วนะครับเมื่อกี้ คือเมนูนี้นะครับ เมนูนี้ก็คือเป็นการวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับ หรือว่า อี ซี จี นะครับ เวลาเรากดที่ตัว นาฬิกาจะขึ้นว่าให้ไป test ที่แอปนะครับ เราก็เข้ามาที่แอปนะครับ แล้วก็มาที่หน้า home แรกเลยนะครับ แล้วก็กดคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับ กดเริ่มการวัด นี่ฮะ มันก็จะวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจของเรานะครับ ตัวเซ็นเซอร์ก็จะทำงานนะครับ ก็จะมีกราฟสรุปผลให้นะครับ ใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วินาทีนะครับผมในการวัดแต่ละครั้ง โอเค ขอบคุณมากครับ